สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านดอยแสง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ โรงเรียนสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พื้นที่รับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีโรงเรียนเข้ารับการประเมินผลความสามารถทางการฟัง พูด อ่าน และเขียนภาษาไทย สามสิบสอง โรงเรียน ซึ่งนักเรียนกว่าร้อยละเก้าสิบผ่านเกณฑ์ พร้อมกันนี้ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในด้านการส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านดอยแสงที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียน เก้าสิบเอ็ด คน เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงแดงหรือกะแย ทำให้ประสบปัญหาการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลจึงได้จัดครูผู้ช่วยสอน ซึ่งเป็นคนในชุมชน ช่วยประสานการใช้ภาษาไทยกับผู้ปกครองและคนในชุมชน เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารภาษาไทยได้ดีขึ้น ด้านการเรียนการสอนได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ดำเนินโครงการและกิจกรรมพัฒนาครูนักเรียนและชุมชนโดยรอบ ช่วยให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้นรวมทั้งมีผลคะแนนเฉลี่ย เอ็น ที วิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศ มีผลคะแนนเฉลี่ย โอเน็ต วิชาภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับจังหวัด นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเขียนรายงานการประชุมสหกรณ์ระดับจังหวัดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลชนะเลิศการประกวดทำหนังสือเล่มเล็กหัวข้อสหกรณ์ของเราระดับจังหวัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันแนวปฏิบัติที่ดี หก ด้าน ด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นประเภทการแสดงพื้นบ้านกะแยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมโครงการสร้างรายได้ตามพระราชดำริพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งกรมป่าไม้ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยส่งเสริมแนวทางการฟื้นฟูป่าไม้โดยให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันได้มีการส่งเสริมให้ปลูกไม้สี่ชั้นเรือนยอดอาทิสักประดู่มะขามป้อมอะโวคาโดโกโก้และกาแฟ โดยนำผลิตผลมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อสร้างรายได้อาทิน้ำผึ้งและผ้าทอสีย้อมธรรมชาติส่งผลให้สามารถเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ได้มากกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ไร่สร้างรายได้ให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการประมาณ สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนต่อปี เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินโครงการพัฒนาเยาวชนในถิ่นทุรกันดารศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยโปงเลาอำเภอขุนยวมเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมศูนย์การเรียนแห่งนี้ครั้งที่สอง ในการนี้ได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมชลประทานและสำนักงานกปร.ร่วมกันจัดหาน้ำโดยปรับปรุงฝายห้วยโปงเลาพร้อมระบบส่งน้ำและก่อสร้างบ่อเก็บน้ำเพิ่มเติมสองแห่ง เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งน้ำให้แก่สัตว์ป่าและหน่วยพิทักษ์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ยวมฝั่งขวาและศูนย์การเรียนรวมทั้งราษฎรได้มีน้ำอุปโภคบริโภคตลอดปี ด้านผลการเรียนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามมีค่าเฉลี่ย เอ็น ที ในวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศเนื่องจากครูได้สอนเสริมหลังเวลาเลิกเรียนอย่างต่อเนื่องรวมทั้งให้ความสำคัญกับนักเรียนที่เรียนไม่ทันเพื่อนมีนักเรียนบ้านไกลพักอยู่ที่ศูนย์จำนวน สิบสอง คนและมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนสามคน ทั้งยังนำภูมิปัญญาชาวบ้านมาสอนให้นักเรียนย้อมผ้าจากใบสมอเทศหัวขมิ้นเปลือกเพกาและผลมะขามป้อม ขณะที่นักเรียนมีความสามารถในการทอผ้าพันคอลายตะกร้อลายดอกไม้และลายเม็ดข้าวโพด ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยโปงเลายังมีบทบาทในการดูแลชาวบ้านในชุมชนมีครูเป็นประธานกลุ่มสตรีทอผ้ากะเหรี่ยงและแปรรูปบ้านห้วยโปงเลาซึ่งผ้าพันคอได้รับเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ระดับสี่ดาวช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำนักงานพัฒนาชุมชนช่วยดำเนินการขายในระบบออนไลน์ ปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่ม สี่สิบ คนมีรายได้เสริมคนละ หกพัน บาทต่อปี ส่วนของการเรียนระดับชั้นอนุบาลครูสอนให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของต้นข้าวและศิลปะการประดิษฐ์ต้นข้าว ทั้งนี้หมู่บ้านห้วยโปงเลาไม่พบการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ชาวบ้านได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันเข็มแรกและเข็มสองร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด ด้านกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนมีการเชื่อมสู่ผู้ปกครองและชุมชนโดยร่วมกันทำน้ำหมักชีวภาพนำเมล็ดผักสวนครัวไปปลูกที่บ้านปลูกฝรั่งกิมจูไว้บริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายที่สหกรณ์ สำหรับกิจกรรมประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันมีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำด้านโภชนาการให้ผู้ปกครองนักเรียนและมีสำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัดสอนให้ชาวบ้านแปรรูปกล้วยตากและกล้วยฉาบซึ่งมีผลผลิตมากในหมู่บ้าน รวมทั้งสนับสนุนวัตถุดิบในการแปรรูปอาหารที่โรงเรียนไม่มี ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตเพียงพอสำหรับประกอบอาหารแก่นักเรียนและทางศูนย์ยังจัดทำฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตรประมงปศุสัตว์ครบทุกฐานและนำผลผลิตแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเช่นผักกาดขาวหม้อพันไก่ให้เลี้ยงที่บ้าน ปัญหาของศูนย์การเรียนแห่งนี้คือไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้เนื่องจากแบตเตอรี่เสียต้องใช้โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ทำงานด้านเอกสารของโรงเรียน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณที่ชุมนุมสงฆ์วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารสร้างขึ้นในปี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมหลังจากมีการค้นพบรอยพระพุทธบาทประทับบนแผ่นหินเหนือไหล่เขาสุวรรณบรรพตหรือเขาสัจจะพันธคีรีตามคำบอกเล่าของพระภิกษุชาวลังกาซึ่งต้องตามลักษณะหนึ่งร้อยแปดประการ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมณฑปชั่วคราวครอบรอยพระพุทธบาทไว้ ต่อมาได้มีการสร้างต่อเติมอีกหลายสมัยและยังพบรอยจารึกพระปรมาภิไธยจปรด้วย ส่วนพระอุโบสถและพระวิหารต่างๆสร้างตามแบบศิลปกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาและตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระพุทธบาทวิหารหลวงสถานที่เก็บรวบรวมศิลปวัตถุต่างๆอาทิ เครื่องทรงของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเครื่องลายครามสังคโลกเครื่องทองสำริดโบราณรอยพระพุทธบาทจำลองและยอดมณฑปพระพุทธบาทเก่า โอกาสนี้เสด็จไปยังพระมณฑปรอยพระพุทธบาททรงวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระมกุฎพันธนเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุซึ่งสร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่สี่พร้อมกับทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะรอยพระพุทธบาท ปัจจุบันวัดพระพุทธบาทมีพระภิกษุสามเณรจำพรรษาสามสิบห้ารูป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมมงคลวัชราจารย์วัดศรีสุริยวงศารามจังหวัดราชบุรี วันนี้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมมงคลวัชราจารย์วัดศรีสุริยวงศารามอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาเลื่อนอิสริยฐานันดรพระธรรมวุฒาจารย์เป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมมงคลวัชราจารย์ศาสนกิจวิธานโกศลสังคโสพลญาณประยุทธ์วิสุทธศีลาจารย์นิวิทย์พิพิธธรรมคุณสุนทรยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูปด้วยเป็นพระสงฆ์ซึ่งดำรงในสมณคุณมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาสมควรได้เลื่อนอิสริยฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้น พระพรหมมงคลวัชราจารย์นามเดิมว่าไสวประสัทธพงศ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นพระเถระที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมเป็นผู้นำพระสงฆ์ในด้านการปกครองการศึกษาเป็นที่เคารพศรัทธาของคณะสงฆ์ผู้ใต้ปกครองและศิษยานุศิษย์ โดยเป็นพระอนุชาในสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอัมพรอัมพโรสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ยี่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ปัจจุบันสิริอายุ เก้าสิบ ปีพรรษา เจ็ดสิบ ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีธรรมยุตและเจ้าอาวาสวัดศรีสุริยวงศาราม
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าณศาลาปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเพื่อสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรในการประกอบพิธีเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตตามที่มหาเถรสมาคมมีมติให้วัดทั่วประเทศจัดพิธีทอดผ้าป่าขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาซึ่งปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานและทรงสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อส่งเสริมการศึกษาของพระสงฆ์และสามเณรทั้งเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามการตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดสระแก้ว วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดสระแก้วพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมคณะอนุกรรมการและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพื้นที่ภาคกลางจำนวน สิบหก โครงการ ที่ผ่านมาสามารถขับเคลื่อนโครงการไปแล้ว สิบ โครงการ มีโครงการที่แล้วเสร็จและสร้างประโยชน์แก่ราษฎรอาทิ โครงการก่อสร้างฝายและขุดสระเก็บน้ำบริเวณบ้านภูไซอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชลบุรี โครงการฝายทดน้ำวังครกพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรี ทั้งนี้ในพื้นที่ภาคกลางมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมทั้งสิ้น แปดร้อยแปด โครงการโดยจังหวัดสระแก้วมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน หนึ่งร้อยสี่ โครงการ พร้อมกันนี้องคมนตรียังติดตามสถานการณ์น้ำและภาพรวมการดำเนินงานของโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสระแก้วด้วย ในตอนบ่ายองคมนตรีพร้อมคณะไปติดตามและรับทราบแนวทางการบริหารจัดการน้ำของโครงการอ่างเก็บน้ำแซออำเภอวัฒนานครเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรอย่างทั่วถึง พร้อมกับไปเยี่ยมชมพื้นที่บ้านนายย่อมเงินหล่อเกษตรกรตำบลแซอซึ่งได้รับประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำแซอที่เริ่มดำเนินการในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีขนาดความจุ สองล้านเก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ปัจจุบันเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรให้แก่ราษฎรตำบลแซอ จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน และเพิ่มพื้นที่ชลประทานในช่วงฤดูฝนจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ ไร่ และช่วงหน้าแล้งจำนวน แปดร้อยเก้าสิบแปด ไร่
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ